สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมดมี1เคล็ดลับค่ะที่จะทำให้เพื่อนๆเก็บอายุขนมได้ยืนยาวมากขึ้น เพื่อนๆหลายคนนะคะที่ทำขนมประเภทของแห้งขายนะคะก็คงจะเคยประสบปัญหาว่าจะทำยังไงค่ะให้อายุขนมของเราอยู่ได้ยืนยาวมากกว่าเจ้าอื่นๆที่เขาก็เคลมเหมือนกันค่ะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือสารกันเสียขอยกตัวอย่างประเภทขนมประเภทคุกกี้แล้วกันนะคะที่เพื่อนๆหลายคนที่เริ่มทำเบเกอรี่ก็น่าจะคุ้นเคยกับขนมประเภทนี้ดีเทคนิคการเก็บขนมประเภทตระกูลของแห้งนะคะก็จะเหมือนกันค่ะในทุกๆแบบไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะไปเก็บเป็นขนมประเภทคุกกี้คาราเมลคอนเฟกนะคะขาไก่ขนมปังอบกรอบหรือแม้แต่กระทั่งป๊อปคอร์นค่ะ วิธีการเก็บรักษาของเขาค่ะมีอยู่หนึ่งเคล็ดลับที่หลายๆคนอาจจะลืมไป วิธีที่มดพูดถึงนะคะก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะก็คือตอนที่เพื่อนๆนำขนมออกจากเตาแล้วนะคะแล้วต้องการให้พักเย็นในขั้นตอนนี้นะคะเป็นเคล็ดลับสำคัญการพักเย็นของแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้นะคะว่าจะพักเย็นขนาดไหนจะเย็นสนิทแค่ไหนหรือว่าต้อง ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ค่ะหนึ่งนะคะเวลาเพื่อนๆนำขนมออกจากเตาแล้วก็นำไปพักบนตะแกรงนะคะหรือว่าจะนำไปใส่ค่ะเป็นรถเสียบถาดแล้วก็ให้ขนมพักเย็นในนั้นทีนี้เวลาพักเย็นค่ะห้องที่เราพักขนมให้เย็นเนี่ยจะต้องไม่มีลมนะคะเข้าออกแบบว่าเหมือนเราเอาพัดลมไปเป่าเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หรือเป็นประเภทห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกอย่างนี้ก็ไม่เหมาะค่ะวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะคะก็คือพักในห้องที่ไม่ได้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกขนาดนั้นแล้วก็ต้องเก็บนะคะขนมต่างๆเนี่ย ตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่ค่ะ ฟังดูแล้วก็อาจจะรู้สึกอ้าวครูคะแล้ว มันจะไม่ชื้นเหรอคะมันจะกลับเข้าไปแล้วมันจะกรอบนานจริงไหมคะ เมื่อไหร่นะคะที่เพื่อนๆปล่อยให้ขนม เย็นตัวสนิทค่ะความชื้นเขาจะถูกดูดกลับเข้าไปทันทีแต่เทคนิคตอนที่เราจะเก็บเขาเข้ากระปุกหรือบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็คือจะเป็นตอนที่เขาอะยังมีลักษณะที่ค่อนข้างอุ่นเล็กน้อยค่ะ เอามือสัมผัสดูนะคะรู้สึกว่ายังแบบ ยังไม่เย็นสนิทอะไรแบบเนี้ยอันนี้รีบแพ็คเลยเทคนิคง่ายๆแค่นี้ค่ะก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะเก็บขนมประเภทของแห้งนะคะได้ยืนยาวขึ้นแล้วก็จะทำให้ขนมกรอบแล้วก็หอมด้วยค่ะ